สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง บี พี tammada นะครับ ช่อง บี พี tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนิเคอิเช้านะครับ หุ้นนิเคอิเช้าของวันที่นะครับของวันที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะวันจันทร์นะครับวันนี้นะครับสีเหลืองสีเหลืองนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับหุ้นนิเคอิก็คือหุ้นจากประเทศญี่ปุ่นนะจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ เป็นไงบ้างครับหายไปหลายวันนะคิดถึงไหม <laughs> หายไปตั้งหลายวันเลย อ๋อครับกลับมาแล้วกลับมาแล้วเอาโชคเอาลาภเอาความ นั้นมาให้นะครับมาชดเชยกันนะครับหยุดสี่วันขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะได้คืนมาไวๆนะครับได้ไวๆนะครับวันนี้ก็เป็นวันแรกนะครับวันจันทร์นะครับวันจันทร์ จันทร์ที่ยี่สิบเอ็ด สองครับ เราก็มาดูกันนะครับนิเคอิเช้าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับมาฝากทุกๆท่านนะครับ ประมาณนี้นะครับมาดูกันเลย นิเคอิเช้าสี่ห้าหกนะครับขอเน้นที่ห้ากับหกนะส่วนใครชอบเลขสี่ก็จัดไปนะครับ สี่แปด สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่งนะครับ สี่สองอ่ะการไว้หน่อย ห้าแปดเอ้ยสี่ก็ห้า เอ้ยสี่สี่ไม่เอาเนาะเอาใหม่ เดี๋ยว สี่เป็นตัวรองใครชอบตัวรองก็จัดไปนะเอาห้าเลยนะครับ ห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองครับใครชอบตัวรองก็จัดไป หกแปด หกแปดหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกสองครับ ส่วนเลขสี่ก็ ขอเน้นตรงที่ เก้าศูนย์หนึ่งแล้วกันนะ เก้าศูนย์หนึ่งก็คือ สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวให้มันตรงกันหน่อย ตรงไหมอ่าโอเคเนาะ ครับตามนี้นะครับ ได้อยู่ขอเน้นตรงนี้นะครับนี่เนาะ สีเขียวนะครับห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง ถ้าสี่มาใครชอบเลขสี่ก็เอาสี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่งนะครับ อืมแต่ไปเน้นที่ห้านะ เดี๋ยวเอาลงมาอีกก่อน เน้นที่ห้านะครับนะ อ่าเน้นที่ห้านะครับ
The moonlight, summer sky,
อืม ขอเน้นที่ห้าเนี่ยนะ เด่นสุดนะครับ ส่วนที่เหลือนี่ก็เป็นตัวรองนะครับประมาณนี้นะ ห้าเก้าเก้าห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าหกเก้าเก้าหกหกศูนย์ศูนย์หกหกหนึ่งหนึ่งหกสี่เก้าเก้าสี่สี่ศูนย์ศูนย์สี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่นะครับตามนี้นะครับ เน้นที่ห้าก็เอาหน้าห้าไปรูดไปวิ่งนะครับ ส่วนใครชอบหกกับสี่ก็จัดไปนะครับ ขอเน้นที่ห้านะครับ อ่าใครชอบแบบอาจารย์ก็จัดไปนะครับ ส่วนชุดวินก็ในนี้แหละ คู่กันกับสี่กับห้ากับหกนี่แหละเอาไปมาใส่เอาครับ มันจะเบิ้ลหรือเปล่า อืมแปดก็น่ากลัวเหมือนกันนะ ใครชอบแปดก็จัดแปดไปนะครับ อ่าตามนี้นะครับ ส่วนชอบก็จัดนะครับ ครับก็โอเคนะครับ ตามนี้ก็แล้วกัน หุ้นนิเคอินะครับ หุ้นนิเคอิเช้าออกเก้าโมงครึ่งนะครับ ของวันจันทร์นะเก้าโมงครึ่งนะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ พบกันใหม่รอบบ่ายนะ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับ สวัสดีครับ